แย่มากครับ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยมาดามเพน คุณทำแบบนี้เหรอ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย ถูกไล่ออกอย่างกระทันหันข่าวนี้ได้รับการรายงานอย่างแพร่หลายในญี่ปุ่น และโพสต์ของเขาในโซเชียลมีเดียก็กลายเป็นประเด็นร้อนเช่นกัน ดูเหมือนว่านายอิชิอิจะไม่มีทางรู้ว่าเขาจะถูกไล่ออกจนกระทั่งถึงวันไล่เขาออกดูเหมือนเขาไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจและความผิดหวังจากการประกาศกระทันหันนี้ได้ เขาคร่ำครวญว่าทำไมสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงไม่ซื่อสัตย์ขนาดนี้ เขาถูกไล่ออกกระทันหันโดยไม่มีการพูดคุยใดๆ สมาคมฟุตบอลไทยเขาทำงานแบบนี้เหรอ ฉันอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย และคุณอิชิอิก็รักประเทศไทย ฉันเชื่อว่าเขาหลงใหลในอนาคตของวงการฟุตบอลไทย นี่เป็นการทรยศที่เลวร้ายต่อบุคคลซื่อสัตย์เช่นนี้ เขาได้พูดออกมาด้วยความเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งทีมชาติไทยจะสามารถแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมกับทีมชาติโลก เขาได้พูดออกมาด้วยความเชื่อมั่นว่าวันหนึ่งทีมชาติไทยจะสามารถแข่งขันได้อย่างเท่าเทียมกับทีมชาติโลก แต่ตอนนี้ฉันอยากจะเอาคำพูดนั้นกลับคืนไปน่าเสียดายที่อนาคตแบบนั้นจะไม่มีวันมาถึง หากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้คาดว่าประเทศไทยจะตกตามหลังเวียดนามและอินโดนีเซีย เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันเข้าใจในที่สุดว่าทำไมฟุตบอลญี่ปุ่นถึงแข็งแกร่งมากสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟุตบอลญี่ปุ่นเพราะผมเคารพทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฟุตบอลญี่ปุ่น